ศึกช้างชนช้างเจาะสนามเลือกตั้งสัปดาห์สุดท้ายก่อนเลือกตั้งจริง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้เราขยับเข้ามาใกล้กรุงเทพมากขึ้น
ค่ะ
พื้นที่สมุทรปราการครับต้องเป็นพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยในช่วงปี
อืม
ห้าสี่ นะครับที่ผ่านมามีทั้งหมด
ค่ะ
เจ็ด เขตการเลือกตั้งด้วยกันตระกูลดังๆก็คือตระกูลอัศวเหมนั่นเองแต่ว่า
อืมรู้จักกันดีเลย
ปีนี้เพื่อไทยจะสามารถยึดเก้าอี้เดิมได้หรือไม่ต้องมาลุ้นกันนะครับเขตการเลือกตั้งมีทั้งหมด
ค่ะ
เจ็ด เขตการเลือกตั้งเท่าเท่ากับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับส่วนตัวเลขของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประจำปีนี้ หนึ่งล้านสามหมื่นสี่พัน กว่าคนนะครับแบ่งเป็นผู้ชาย สี่แสนแปดหมื่นสามพัน คนผู้หญิง ห้าแสนห้าหมื่น คนครับ
นี่แหละค่ะ ย้อนไปดูผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กันบ้างนะคะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก คน เห็นว่าจะน้อยลงกว่าปีนี้เล็กน้อยนะคะ ส่วนผู้มาใช้สิทธิ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีถึง หกแสนหกหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบแปด คน หรือว่าคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด ด้วยกันค่ะ บัตรเสียก็มีเช่นเดียวกัน มีกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปด ใบด้วยกัน แล้วก็ไม่ประสงค์ลงคะแนนถึง สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ใบค่ะ
ครับส่วนข้อมูลในพื้นที่เขต ห้า ของจังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณผู้ชมจะครอบคลุมพื้นที่ของอำเภอบางบ่ออำเภอบางพลีและก็อำเภอบางเสาธงนะครับตัวเลขตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ขออภัย หนึ่งแสนสามหมื่นแปดร้อยสามสิบเจ็ด คนผู้มาใช้สิทธิ์ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับบัตรเสีย สามพันหกร้อยยี่สิบสี่ ใบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ และไม่ประสงค์ลงคะแนนหรือว่าโหวตโน สามจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
นี่แหละค่ะ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาผู้ที่เข้าชิงที่ลงสนามเลือกตั้ง สองรายด้วยกันที่คะแนนเนี่ยเรียกว่าก็ไม่ได้ห่างกันเยอะสูสีกันเลยทีเดียวนะคะ คนแรกคือคุณสลินทิพย์สุขวัฒน์ ตอนนั้นได้ไป สี่หมื่นสี่ร้อยเก้าสิบแปด คะแนนค่ะ ถัดมาน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ กับคุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือก ขณะนั้นได้ไป สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสี่ คะแนนด้วยกันค่ะ
แน่นอนนะครับว่าตัวเต็งในพื้นที่เขต ห้า ของจังหวัดสมุทรปราการแชมป์เก่าก็เลือกที่จะลงพื้นที่เหมือนเดิม
อืม ค่ะ อา
คือลงสมัครเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ดูตัวเต็งกันหน่อยนะครับห้าท่านที่เรารวบรวมมาให้นะครับท่านแรกก็คือคุณสลินทิพย์สุขวัฒน์ตัวแทนจากพรรคเพื่อไทยเป็นอดีตสสสามสมัยซ้อนด้วยและท่านต่อมาครับคุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือกตัวแทนจากพรรคพลังประชารัฐนะครับเป็นคู่แข่งคนเดิมแต่ว่าคนนี้เนี่ยย้ายมาหลายพรรคและล่าสุดมาอยู่พรรคพลังประชารัฐครับ
ค่ะ อา นี่แหละค่ะ ถัดมาก็คือพันตำรวจโทประเมศมหาศิรัธนโรจน์จากพรรคประชาธิปัตย์ คนนี้เกิดที่นี่แล้วก็โตที่สมุทรปราการ คือเรียกได้ว่าเป็นคนพื้นที่สมุทรปราการเลยละค่ะ ถัดมาคือคุณประสานจ่างงูเหลือมจากพรรคภูมิใจไทย แล้วก็พรรคอนาคตใหม่คือคุณไตรวัฒน์อิ่มใจด้วย ต้องเรียกว่า ห้า คนนี้น่าจับตามองทั้ง ห้า ท่านเลยละค่ะ
ใช่ครับใครจะได้เป็นสสในพื้นที่เขตห้า
อืม
จังหวัดสมุทรปราการต้องมาลุ้นกันส่วน
ค่ะ
ศึกช้างชนช้างในวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกับตัวแทนฝั่งของพรรคพลังประชารัฐแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์นะครับพรรคพลังประชารัฐก็คือคุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือก
ค่ะ
เรารู้จักกันดีในฐานะเป็นดารานักแสดง
ถูกต้อง
นะครับล่าสุดเนี่ยจากพรรคพลังประชาชนปี ห้าสิบ ปี ห้าสี่
ค่ะ
มาอยู่พรรคภูมิใจไทยปีนี้ลงรับสมัครเลือกตั้งเขตห้าสมุทรปราการในนามของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
อืม ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือพันตำรวจโทประเมศมหาศรีรัตนโรจน์ตัวแทนจากพรรคประชาธิปัตย์หมายเลข สิบสอง นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าพันตำรวจโทประเมศเป็นตำรวจแล้วก็เกิดโตที่จังหวัดสมุทรปราการ เรียกว่าคุ้นเคยกันดีเลยแล้วบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีนโยบายถึงขั้นเคาะประตูหน้าบ้าน
ครับ เออ
เพื่อจะแนะนำตัวเอง แล้วก็บอกกับประชาชนคลุกคลีกันเลยทีเดียว เห็นบอกว่าได้ใจได้เสียงจากประชาชนด้วย เรียกได้ว่าก็มาแรงไม่แพ้กันเลยอืม
ครับตอนนี้ทั้งสองท่านพร้อมที่จะวิดีโอคอลพูดคุยประชันนโยบายกับเราทั้งสองคนแล้วอยู่ในสายตอนนี้แล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียงโค้งสุดท้ายสัปดาห์
ครับสวัสดี
อืม
สุดท้าย ในพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวถามฝั่งของพลังประชารัฐคุณกรุงศรีวิไลก่อนครับ
คือถามอาว่าเป็นยังไงบ้างก็จะกราบ
บรรยากาศการลงพื้นที่
ค่ะ
เรียน
ตอนนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
อาก็ ทำพื้นที่มาตั้งแต่เป็นสสก่อนเป็นสสแล้วเป็นสสแล้วก็มาโมฆะ
ครับ
มามาแพ้เลือกตั้งจนกระทั่งทุกวันเนี่ยเก้าปีแปดปีกว่าเกือบเก้าปีไม่เคยหยุดเลยครับ
อืม บรรยากาศช่วงโค้งสุดท้ายค่ะ
ผมอยู่พื้นที่มาเก้าปีเต็ม
ครับ
ไม่เคยหยุดเลยก็ มาถามว่าพี่น้องประชาชนว่ายังไง ก็ตอบรับผมดีปกติคนก็พี่น้องประชาชนก็ต้อนรับผมอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นนักแสดงแล้วไม่มีพิษมีภัย
อ่า
ค่ะ
ครับ
ผมเป็นคนบริสุทธิ์เป็นลูกชาวนาอำเภอบางบ่อ โดยแท้โดยกำเนิดนะครับ แล้วผมก็ไปอยู่กรุงเทพแค่นั้นเองแล้วก็ไปเป็นนักแสดง
ครับ อ่ะสลับมา
แค่นั้นเองแต่ว่าแต่สิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนชอบผมก็คือติดดิน
ครับ
แล้วผมไม่มี การหายหน้าไปจากพื้นที่ ผมต้องตั้งใจทำงานการเมืองครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตผมแล้ว
อ๋อ
อืม
แล้วผมก็บอกพี่น้องแล้วว่า
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายสุดท้ายของชีวิตขออุทิศให้สมุทรปราการบ้านเกิด
ครับ
เป็นครั้งสุดท้ายแล้วแล้วโมเดลต่างๆที่ผมคิดไว้คอนเซปต์งานต่างๆที่วางไว้เนี่ย ผมก็คิดว่าผมจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะมีความสามารถครับถ้าพี่น้องประชาชนเมตตาแล้วก็
ครับ
ผมมองแล้วว่าพลังประชารัฐนั้นเป็นพรรคที่ ไม่ลำเอียงไปฝั่งใดทั้งสิ้น
ครับคุณอาครับ
อยู่ตรงกลาง
คุณอาครับขออนุญาตขัดนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนโยบายตอนนี้คุณอาอยู่
และ
อืม
ในสายพร้อมๆกับทางพันตำรวจโทประเมศตัวแทนจากพรรคประชาธิปัตย์หมายเลขสิบสองด้วย
ปรเมศ ปรเมศก็นับถือรักใคร่กันเป็นน้อง
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตสลับไปคุยกับคุณประเมศบ้าง
เออ เดี๋ยวฟังเสียงคุณประเมศกันหน่อยนะคะ
ครับบรรยากาศการลงพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับคุณประเมศครับผลตอบรับ
จ้า
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีคุณอากรุงศรีวิไลนะครับก็เป็นคน
ณตอนนี้ครับ ครับ
พื้นที่นะครับพื้นที่อำเภอบางบ่อเช่นเดียวกันกับผมนะครับแต่ว่าคุณอาเนี่ยเขาเป็นคนชาวท้องนาแต่ผมเป็นคนชาวทะเลนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
กำเนิดนะครับบ้านเกิดอยู่ริมทะเลเลยนะฮะ
ครับ
ก็การลงพื้นที่ของผมเนี่ยก็จะเน้นหนักไปที่ชาวบ้านตำบลคลองด่านนะครับ
ค่ะ
เริ่มบ้านเกิดเมืองนอนเป็นเป็นระดับแรกก่อนนะครับในการลง ในการลงไปดูพื้นที่ครั้งแรกนะครับ
ครับ
ก็จะเจอปัญหาของชาวประมงเนี่ยของปัญหาของชาวประมงที่ได้รับผลกระทบนะครับจาก กฎหมาย ประมงนะครับ ที่ ที่ใช้อยู่นะครับก็ได้รับการ พูดคุยปรับทุกข์นะครับเรียกว่าปรับทุกข์นะครับว่าการทำมาหากินลำบากนะครับการทำมาหากินลำบากมันมีกฎระเบียบมันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับก็นโยบายของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก็จะเข้ามาดูแลแล้วก็ปรับปรุงให้มันสอดคล้องกับการทำมาหากินของชาวประมงอย่างแท้จริงนะครับซึ่งเดี๋ยวพูดว่าจะพูดถึงเรื่องนโยบายถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่ะ
ครับก็เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขอข้ามไปนะครับว่าการลงพื้นที่ก็จะเจอปัญหาหลากหลายนะครับเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังมีความ ลักลั่นกันในเรื่องของ สภาพเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ความยากจนที่แตกต่างกันบางคนก็มีอันจะกินบางคนก็ยังยากจนอยู่
อืม
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็ผมก็ได้เก็บข้อมูลไว้นะครับผมลงพื้นที่ด้วยตนเองโดยการเคาะประตูนะครับ
ครับ
ลูกหลานของคนคลองด่าน
ค่ะ
แล้วเอาความคนบางบ่อนะครับเข้าไปพูดคุยขอคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องชาวคลองด่านบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ โดยอาศัยคำว่านะครับคนบ้านเดียวกันนะครับคนบ้านเกิดเมืองนอนเดียวกันนะครับไม่ทิ้งกันนะฮะเพราะว่าในชีวิตผมเองเนี่ยครับก็รับราชการเป็นข้าราชการตำรวจมาสามสิบกว่าปีนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะเราก็ ดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดนะครับมีชาวบ้านเดือดร้อนมานะครับไม่ว่าจะเป็นใครเราให้การบริการให้การดูแลอย่างเต็มที่นะครับไม่มีแบ่งฝ่ายหรือแบ่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับ คุณประเมศครับด้วยด้วยเวลาที่จำกัดนะครับคือปัญหาหลักๆที่ตอนนี้เจอในพื้นที่คือปัญหาเรื่องของประมงแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ดีขึ้นขออนุญาตสลับไปฝั่งของอากรุงศรีวิไลครับปัญหาในพื้นที่เขตห้าสมุทรปราการณตอนที่ลงพื้นที่ไปปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขมากที่สุดคืออะไรครับคุณอา
อาชีพตำรวจ
งบประมาณของจังหวัดสมุทรปราการปีหนึ่งเนี่ย น้อยกว่ากรุงเทพนิดเดียวเป็นอันดับสองของประเทศไทย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำเริ่มแรกก็คือ พี่น้องที่ การสัญจรคมนาคม สาธารณูปโภคยังไม่
ครับ
ค่ะ
ยังไม่สะดวกสบายทั้งสิ้น บ้านผมเองหมู่สองอำเภอบางบ่อตำบลบางพลีน้อย ท่านคิดพี่น้องเชื่อไหมครับว่า ตั้งแต่กี่สมัยมาผมไม่ทราบได้แต่สองสี่เจ็ดห้ามีผู้แทนมา
ครับ
บ้านผมเพิ่งมีประปาไฟฟ้าเข้า ตอนที่ผมมาเป็นสสนี่เองครับ
ค่ะ
อืม
และทุกวันนี้ การประปาสาธารณูปโภคทุกอย่างก็ยังไม่เรียบร้อยยังไม่เป็นที่พอใจของพี่น้องประชาชนยังลำบากกันมากยังมี ที่ท้องที่ น้ำ ยุงลายยังมีมากการสัญจรยังลำบากอยู่มากเรียบมอเตอร์เวย์สะพานต่างๆก็ยังเป็นไม้อยู่ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ยังมาทำไม่ได้เลยสักอย่างเดียว
เอออันนี้คือ
ปัญหาเรื่องชาวประมงผมก็ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้อง ชาวประมงอย่างมาก
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ได้นำเรื่องนี้ ไปเสนอทางพรรคให้ผู้ใหญ่ของพรรคได้ทำเป็นนโยบาย ว่าต่อไปเป็นยังไง
อืม
ทางพรรคก็ตอบมาว่า ไปบอกพี่น้องประชาชนชาวประมงชาวทะเล ว่าใจเย็นๆนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ชาวต่างชาติที่เขามองประเทศไทยอยู่
ครับ
ค่ะ
ว่าเราจะเป็นการค้ามนุษย์
เออ
จะจัดให้อยู่ในระเบียบก่อน
ค่ะ
ครับ
ใจเย็นๆนิดหนึ่งเหมือนกับที่เราจัด คลอง ยกตัวอย่างคลองลาดพร้าวหรือว่าคลองแสนแสบ ที่สกปรกรกรุงรังมานานทุกสิ่งทุกอย่างก็ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนฝั่งเรียบร้อยเป็นทิวทัศน์ที่สวย
ค่ะ
ทิวทัศน์ที่น่ามอง แล้วก็ ดูแล้วสดชื่นครับตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ขอให้และเราจะทำประมงเป็นแบบนั้นทำให้
โอเค ครับ
ค่ะ
น้ำใสและปลาก็จะเข้ามา
อ่า
อยู่
เออ
แสดงว่าปัญหาหลักๆที่พลังประชารัฐเจอมา
กับเราครับ
ก็เรื่องของการสัญจรสาธารณูปโภคแล้วก็การประมงด้วยนะครับทีนี้ทั้งสองพรรคเลยนะครับ
คมนาคมถูกต้องค่ะ
เราลงพื้นที่ไปเจอปัญหาแล้ว แล้วนโยบายที่เราจะเอาไปขาย หรือว่านโยบายที่เราใช้หาเสียงในพื้นที่เนี่ย เราเน้นไปที่เรื่องอะไรครับ ทางของประชาธิปัตย์ก่อนก็ได้ครับ
ครับเอ่อก็ขอบคุณนะครับ นโยบายด้านการประมงของของพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็เร่งแก้ไขปรับปรุงนะครับก็จะมีการแก้ไขปรับปรุงเรื่องของกฎหมายระเบียบต่างๆให้
ครับ
สามารถ รองรับการทำงานจริงๆของของชาวบ้านนะครับชาวประมงว่าสามารถทำงานหาประกอบอาชีพได้อย่าง สะดวกนะครับแล้วก็ไม่ตึงเกินไป เป็นนโยบายหลักของพรรคประชาธิปัตย์อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ตรงนี้ตรงนี้นะครับก็ก็ต้องขอให้เป็นการประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ค่ะ ส่วนฝากฝั่งพรรคพลังประชารัฐคะ หลังจากที่พูดคุยกับชาวบ้านแล้ว มีเรื่องไหนที่ต้องเร่งแก้ไขเลยไหมคะ อากรุงคะ
นโยบายหลักๆเลยฮะ
ความเป็นอยู่ของพี่น้องครับ <coughs> ฮัลโหล
ครับ
ค่ะ
ความเป็นอยู่ของพี่น้องครับต้องมาอันดับหนึ่งครับ
ครับ
และสิ่งหนึ่งที่ จะต้องให้พี่น้องจดจำไปตลอดชั่วชีวิตของอาก็คือ
ครับ
ความซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินบ้านเกิด
อืม
อืม
ต่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศพลังประชารัฐไม่มีแน่นอนครับโดยเฉพาะนายก ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านไม่มีใครจะด่าจะว่ายังไงไม่เคยโต้เถียงใครทั้งสิ้นเพราะตั้งทำตั้งใจทำงานในประเทศชาติจริงๆครับ
ครับ อืม
ผมกล้ารับรองด้วยเกียรติยศของนักแสดงห้าสิบปีมาว่า พลังประชารัฐเนี่ยผมพิจารณาเพ่งเล็งเพ่งพินิจดูแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะต้องเป็นที่บริสุทธิ์ถ้าเผื่อว่า มีปัญหาอะไรต่อมาตามมาผมนี่นะครับจะเป็นคนแรกที่ประกาศว่าพลังประชารัฐไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้แต่ผมกล้าการันตีได้อย่างนี้เลยครับ
ครับ ครับทั้งสองท่านครับเนื่องจากว่าในพื้นที่เนี่ยแชมป์เก่าคุณสลินทิพย์สุขวัฒน์จากพรรคเพื่อไทยเขาก็ยังลงอยู่
มาแรงนะ
หนักใจไหมฮะ
อืม
ผมเอาใครก่อนคะ
เอาเอาอากรุงก่อนก็ได้ครับ
คุณอาก่อนเลยค่ะ
สสเนี่ยคำว่าสสเนี่ยดีทุกคน
ครับ
พรรคการเมืองดีทุกพรรค แต่ว่าตอนเป็นสสแล้วดูเห็นหัวประชาชน อยู่หรือไม่หรือว่า ลืมพี่น้องประชาชนยังไงกันหรือไม่เป็นอยู่ที่ตัวบุคคล พี่น้องจะเป็นคนตัดสินว่าเออคนนี้เขาได้เป็นสสแล้วมาอยู่ใกล้ชิดเราเขาให้ความอบอุ่นกับเราพี่น้องประชาชนต้องการแค่นั้นเองไม่ต้องการอะไรมาก
ครับ
แต่สำหรับผมนี่ผมกล้าการันตีพี่น้องท่าน ผู้สื่อสื่อมวลชนไปถามได้เลยว่าผมเป็นคนยังไงเพราะว่าผมมันไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าการเมืองที่จะมาทำให้วุ่นวายอะไรผมไม่ชอบอยู่แล้วไง
ค่ะ
อ่าแสดงว่าไม่หนักใจใช่ไหมฮะอากรุงครับ
นะนี่ เพราะผมผม ใครเป็นก็ได้ครับขอเป็นและทำงานให้ประชาชนมีความสุขผมยินดีสนับสนุนด้วยซ้ำครับ
โอเค
ไม่ใช่
อา
ครับ
เป็นกันแล้วก็ไม่ขึ้นอภิปรายไม่ยกมาประท้วงไม่เสนอนโยบายอะไรให้รัฐบาลรู้ว่าตำบลนี้หมู่นี้อะไรเงี้ยมี
ค่ะ
ความไม่ผาสุกยังไงไม่ใช่แต่งตัวใส่เพชรใส่ทองไปชูคอในสภา
โอเคครับ
มันไม่ใช่
เออ
อาด้วยเวลาที่จำกัด
วิสัยทัศน์ของผม
<chuckles>
เดี๋ยวอนุญาตให้ทางฝั่งของประชาธิปัตย์ตอบหน่อยฮะหนักใจไหมครับ
ครับผม ต้องมีความสามารถครับต้องซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินครับ
ค่ะ
ครับ เชิญคุณประเมศครับ
ไม่ไม่หนักใจครับไม่หนักใจเพราะว่าครั้งนี้นะครับประชาธิปัตย์เรามีนโยบายเพื่อประชาชนจริงๆ
ครับ
ต้องได้สัมผัสได้นะครับการลงพื้นที่ของผมเนี่ยนำนโยบายไปบอกกล่าวพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกบ้านนะครับให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผมเชื่อว่าครั้งนี้เนี่ยประชาธิปัตย์ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับน่าจะครอง ชัยชนะได้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับ ครับขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่
แหมน่าเสียดายด้วยเวลาที่จำกัดจริงๆครับคุณผู้ชมครับคืออากรุงเองก็ยังมีอีกหลากหลายนโยบายอยากจะนำเสนอนะ
อืม ถูกต้อง แต่ว่ามีประโยคนึงที่บอกว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายของการเล่นการเมืองแล้วถ้าเกิดมันได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ย
นั่นนะสิ
โอ้โห อันนี้นี่รุ้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็อีกฝากฝั่งหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นคนในพื้นที่ด้วย อันนี้ก็มั่นใจไม่แพ้กัน
อืม
แต่ก็อย่าลืมฝากฝั่งพรรคเพื่อไทยเขาเป็นเจ้ากรรมเจ้าถิ่นขาประจำ
ครับ
อันนี้ก็ต้องลุ้นกัน ต้องบอกว่าจังหวัดสมุทรปราการดุเดือดไม่แพ้กรุงเทพมหานครเลย
ใช่ครับหนักใจแทนคนสมุทรปราการเลยนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวด้วยกันต่อครับ
อืม ค่ะ